สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้มันผ่าแทน สวีเสวียนแกงดีดีดีมันแกงแม่ ดูตา มานี่ดำดำ ต้มโอ้ยผ้าแม่ลงค่อยๆในลูกโอ้ย เจ็บเบิดโอ่งแอวโอ้ยกระดูกแหงแต่ดากแต่มีแต่กระดูกอยู่ เบิ่งหลุมมันก็บ่เบรกแม่ทานโอ้ย แหงเอ้ยลงหลุม หัวสักหัวคอหมากับพ่อหมาโอ้ย มาหอดจุดหมายแล้วค่ะพี่น้อง ลองมาเคลียร์หากบไงเบิ่ง วิธีการหากบไง เดี๋ยวนี้เขาก็หาเป็นเบิดแล้วแหละ ใส่เขี้ยวเกี่ยว นี่เอียง หูกระปู กะบ่แมนว่าทุกหมองทุกที่สิมีกบเด้ บ่งแน่กะบ่มี ใส่ถุงมือ อันนี้เป็นตุ่ม เคลียร์ไปเรื่อยๆ กลุ่มเก็บหลังเก็บเอวเลยแหละฤดูหากบนี่ สมัยตะกี้สมัยเดี๋ยวนี้ก็มียาย หากหน้าใดสิมีแค่นั้นแหละ ปีนี้หัวกบหลายอยู่ใด โอ้ กินพี่เวินเวิน <laughs> ยายบวยมาทดสอบ คูบอีหยังลูก ขี้ตะโลย ไปเด้อ โอ้ยของว่าแม่สิหยาด เครียดจนว่าดังเหินเห็นกบแล่นลงอยู่ตัวหนึ่งกบเต้นลงน้ำงอมจนว่าจะได้กับบ่ได้เพราะว่าน้ำยังหลายอยู่เด้อค่ะพี่น้องบัดที่นี่ก็ มือเป็นแผล น้ำก็เป็นสีเหลือมๆน้ำเป็นน้ำค่ำน้ำ อันนี้ เดี๋ยวสิเปลี่ยนมาขุดกับปู มาทางพี่ลูก ขุดกับปูดีกว่าอยู่ในห่ม ใจยายแอวขุดกับปู อู้ได้พ่อแกล้งแล้ว มีแต่โตแหล่ๆ
น้อย
อุ้ยบ่น้อยได้นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนไม้กลนปูบัดนี้ ยังเย็นดี มาพี่ลูกมา ได้กินแล้วบัดนี้
ข่อยตีบ่ได้เอาเสียมมาพุ่นเสียมอยู่
ตาเอ้ยไปอาบน้ำใหม่เลยเด้อลูก มันลงน้ำใหม่งั้นน่ะ ของแสบคือกัน ตามดินลมๆหลวมๆ
บ่ได้บ่ได้หลุมคนได้หลุมเพิ่น
เรื่องไหนยายเอว
ลึก หลุม
ไม่ใส่อะไร
คือหูหน่อย ดังจริงจริง
วิ หากบักคะนิ่งหากอีก เป็นอยู่ดอกบุญ
ดับเสียมเขาเถอะ
โอ้ ตอนนั้น
อันนี้ก็ลือกระบอก
อาดากดำว่า แกงกระปูใส่กบ กบจี มันว่า
แซ่บว่ะ
กบเผา
เผาแล้วก็แกง
เทศหาแนวอยากกิน มันอยากมันกินหยังก็หวานเสียบไปเบิดถือน้ำเกลือ เออที่นี่ก็โอ้ยพวกคนนี่ตี ลมพัดเย็นดี อยู่ในห้อง มืดบ่
ยังน้อง
มาเด้อพ่อใหญ่ยูนมากลอีปู
ที่ไปเขาพูด
มันก็มาใส่
นี่กูนั่ง
ตั้งแต่ลูกหยากกู
นั่ง
ป่วยว่าได้นั่ง
ใส่คนพิการเนาะ
ได้ยังบัตรคนพิการ ได้แต่ เงินคนเฒ่า
บ่มีดอกไม้มัน เพราะเป็นรอเดือดปี
ห่วย เดี๋ยวดีทางเพิ่นได้อยู่นำ หาด
หากนี่
ห่วย หาดกระนิ่งเพิ่นหลีเพิ่นเอาโขงออกมาหนีบ
คันหนีบขาดเลยได้พี่
เออ
คันได้หนีบขาดเลยได้เนื้อขาดเลย
ขาดมาก
เออ พี่ว่ามันเฒ่าเนื้อมันบางบ่คือแม่
แม่นบ่เพราะว่าเฒ่าแห่งแต่เนื้อหยาบ
บาดอีก
ติ
หนังมันบาง
นะ
บ่แม่นว่าอีเฒ่าหนังหยาบหนังเหี่ยวหนังย่านตัวนี้หนังเหี่ยวหนังย่านตัวนี้บ่เถียงหักแต่ว่า เฒ่าหนังหยาบนี่ บ่หยาบ
หยาบอะไร
หยาบ
พี่ว่า
หยาบอยู่หากระปูหบเขา
หนีบจะได้จะขาด
ปูน ตัวนี้บ่เลิกมันเป็นหม่องใดกับปูตื่นๆนี่มันสิเป็นผำเป็นผงเลยเลิกก็บ่ถือว่าเลิกแห้ง ปูหน้านี้อร่อยที่สุดแล้วก็หน้าเลี้ยงมากๆที่ขุดยากแล้วก็ อุ้ยแหลปึกๆตอนนี้ตอนเว้าถึงว่าตอนที่ขุดยากแม่ยายแอ๋วมันแสบแห้งอะนะ
อันนี้ขุดง่ายนี่ดินบ่เหนียว
ตอนขี้ดิน
นาแล ต้นนั้นแกนกับแกน
แกนๆ หลังปีใหม่ไปช่วง
อันนี้ก็ยัง
เกือบสงกรานต์
แห้งนี่
ขี้ดินยังแห้ง
คนแล้วเฮาก็บ่จด
กลเปิดอันนี้ไว้แล้วเห็นผง
เลาะโพนใหญ่ เลาะโพนหน้าตะเพ่งนั่นในโพนแล้วก็ในโฮมแต่เขานั่น
นี่
โฮมแต่ใหญ่ได้บ่แม่นโฮมแต่น้อย
โฮมเตใหญ่นะโฮมเตใหญ่ส่วนมากปูน้อยสิอยู่ อุ้ย กระปูมีแต่กระปูแม่คัง บ่ เนี่ยนั่น ที่คุดพร้อมกันสองหูเลย อุ้ย ที่จังสี่เด้ ตัวพี่สิถึงล่ะ อุ้ย นั่นหอดแล้ว
เฮ้ย บ่หูนับเจ้าดอก
ว่าเขาปูใส่ปลา
เอาหนีบหูมัน
มันหนาวโอ้ย โอ้ย
นี่ อุ้ยหูอีพออีแม่
นะยายบวย
หลายคัก
พวกนี้ก็เลิกอะ
เห็นแล้วนะเห็นผงมันล่ะ มันกับพวกคนน่ะนี่อยู่นั่นเห็นบ่
เอวเอว เปิดให้บ่ได้มาคนกูก็มาเปิดกับผู้ไว้เขา
ปกตินี่ ยายบวยก็ฟ้าฉี่นี่สิมากลขายใส่ปีใหม่เลย
นั่นนั่นนั่น
เจ้า
จกเลย
เรื่องนี้เราบ่ค่อยมาคน คันเราอยากบ่ต้องห่วงหรอก
อุ้ย
มาข้าวเดียว
อยากดำเบิ่ง
แกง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 
โอ้ อะตอน
แล้วนี่
เฮ็ดหน้าของเจ้า ของเจ้าแม่ บอกเจ้าพวกคน
นี่บ่
เราจะพวกหูไปบอกเจ้า
กับ
อันนี้ไฟ มันตื่นเนี่ย
กูมันพอกันสองหวยเบิ่งสองหูเบิ่งนี่ตัวนี้เบิ่งหอดจอย อีหยังกอกดาซื่อๆลมเขาท้องเขาใส่
น้ำตู้ ก็ฝนร้ายว่า ลมเขาท้อง มันก็บ่น้อยเด้อ
อย่าเพึ่งสั่งเด้อค่ะพี่น้องกับผู้ ให้กินอิ่มๆก่อน
ให้แกล้งก่อนครับ
อีตา
ดู
คุณได้ทางในตีคุณบ่แม่นสิมีแน่หรอวะ
ปกติเรา
ยี่
นะ
ก่อนเห็นหูบงผงยังไงแสดงว่าถึงตู้แล้ว
ปีนี้มันมีแน่ได้เอวกับปีเนาะปีกายบ่มีเนาะ
พี่กายก็พอได้กินอยู่ พูดไปทางทงเขมรทางอันนี้นะ หลาย
ไปทางบ้านหมู่เขา
บ้านนี้หยังบ้านเมืองที่หัวนอนเมืองที่ไปพูด
ไปทางเฮือน อัน
ไปแล้วลูก
ที่เห็นเขาอันนั้นมีแต่กับผู้แม่
เพิ่นแหน่เขา ก่อยดิบ
เยอะที่เห็นเขาเอาแม่น้ำมันเฮ็ดจังซี่แม่แอ๋วเขาหนีบขายแหม
เอา ปล่อยลงไอ้ สมบกฮง
เขาเอาย่างใส่
สมัยแต่นี้แต่กี้แต่เด็กหน่อยกินดีคัก บ่แม่นแต่เด็กหน่อยแต่เป็นสาว
มีแต่กระปูแม่เลย
นี่เด้คนหนึ่งไปเห็นไหนนั่น โอ้ขาเพิ่นหายข้างหนึ่งจะพ่อเพิ่นหายขุดลงบ่ลึก
อุ้ยลึก หายตาย
แจบเลย
เจ็บ จกโจะไปจกโจะมาเจ็บเลยลูกวะ ไผสิบ่อยากหัวเว้ย เจ็บเลย
บ่เจ็บจะได้ อันนี้ นั่งยองหยอกก็นั่งบ่ได้เด้อ
บ่ได้ดอกมันค่าหัวเขา อุ้ย จะพ่ออีแอวมันปะถิ่ม
เลิกปลาโลยายเอ๋วอ่ะ
ไห อุ้ย
ถึงบ่ บ่ถึงกับป้า
บ่มันถึงถุงมันแล้ว อุ้ยสัตว์จริงๆ ผู้ใดแขนยาวมาโจกกระถั่วโจกได้อยู่ดอกโตมัน
ไอ้ หอดแล้วติ
เออนั่น
มาเบิ่งอู้ยเป็นน้ำ ตาม
ตามห่วง ดังผู
อีพ่อไหโตกับปู่
เห็นแต่หูมันนะ
เห็นแต่เอ้ย เอ้ยเห็นแต่หากไม้ก็ขี้ต้ม
นะ
ป้านั่นเจ้าก็หูกล
คนจะได้มันเป็นหูจริงจริงไป
พ่อบ่ถึงดอก
นี่
โอตา
เอ้าแงะเอา
โอ้หอดแล้วตัวนี้
ดู
อุ้ย
เดี๋ยวมาถามมาเที่ยวคือหลัง มันกุนเซากุนเซา
คุณ
โอ้
ของจะลูกอยู่ดาบเสียมเด้ นี่หอดแล้วพวกมัน
อีไก่อีไก่
หอดแล้วนี่ดิ ว้าย ดินแลนลง
เอ้ย
จ้ามเจเร
ขาดบ่
บ่ขาด บ่ขาดบ่ตุย
ตัวน้อยๆนึงดอก ว่าสิก้นหูนี่หาไปพอหูมัน
หูกับปูตามหูสอนกัน เอาหูก่อน เห็นบ่มึง
พ่อนะ
เออนั่น มันย่ามลงเสียมมันนี่ แขวกเลย ถึงบ่ แต่บ่เลิกดอกหาคู่มันเลี้ยว คู่เมี
ขาดบ่
บ่ขาด บาดเจ็บสาหัสเล็กน้อย <laughs> สาหัสเล็กน้อย
เล็กน้อยถึงปานกลาง
คนตุยปลอดภัยดี
ด่านเห็นมานี่เจ้าก้นมาตุ๊ดนี่เจ้าก็ไปเท่าเด้อนี่ เต็มเลย
เลยเป็นขี้ดินทรายนี่ตื่นตื่นเนาะแปลกได้เนาะคันขี้ดินทรายเป็นหยังกับปูมันจังบ่ลึก
นั่งก่อน มันจะลึกที่สุด
นะ อู้ ยกดากสี่ดากสั้นที่นี่ มันหอดแล้วโอ้ คนก็ปูใส่พลังงาน เมื่อวานหลุดเลยเกือบสั่นแล้ว
กลับไปกินก้อย
เออ
นั่น
จกถั่ว
หาดำใหญ่มาคน
โอ้ยมันเป็นหยังจังมันเลียนลงเลียนลง
คนสุดอยู่นะ
เป็นผู้ โอ้ย
ว่าเต็มดอกมันได้แกงมันตัวใหญ่
นี่
จะพ่อตายุดเราบ่หาดอกตัวน้อย
นั่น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 เก็บเอาลูก
เราบ่เอาเลยตัวน้อยเราอย่าเวลาเรามัน
โอ้ย
มันอยากอยู่
อุ้ย เหลี่ยวให้จะได้ เห็นตัวเหลี่ยว สามตัวพอปูนเจียวผักกระเด้า
คนจังไดเกียง
สรุปยอดค่ะพี่น้องมาหากบบ่ได้กบแต่ว่าได้ปูกะของแสบอีสานบ้านนาเฮาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องมันหมาน โอ้ยขุดไปขุดมาเบาหวานลดหูเลยว่าเบาหวานลดมันสั่นมันสั่นหิวข้าวแห้งไปแล้วค่ะหมานปูพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ เห็นบอลนี่สรุปยอด มันจะแม่นมันจำ <laughs> โอ้ย
เมาแก้ได้ไหมบัว